ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการดัดขอบปากหรือขอบก้นตะกร้า โดยใช้หวายพลาสติกของเมสเซ่นะครับ ให้เราวาดรูปก่อนนะครับตามแบบที่ต้องการแบบนี้นะครับ พอเราวาดรูปเสร็จใช่ไหมครับเราก็ตะปูตอกนะครับตามที่ท่านต้องการรูปแบบไหนนะครับต่อไปนะครับเราก็ตัดหวายมานะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ปลอกนะครับ ใส่ปลอกนี้นะครับ แล้วเราก็เอาลงนะครับ ในแบบที่เราวาดไว้นะครับ แบบนี้นะฮะ จะเป็นปากหรือก้นตะกร้านะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับ ให้เราวาดก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ในเมื่อเราวาดเสร็จใช่ไหมครับเอาลงเสร็จแล้วต่อไปนะครับเราก็ใช้หวายแบนนะครับยิงยึด ยิงยึด รอบด้านเลยนะครับเพื่อ ให้อยู่ทรงนะครับ ยึดข้างละสามเส้นนะครับ เพื่อขอบปากของเราจะได้อยู่ทรงจะเป็นก้นหรือปากตะกร้า จะเป็นรูปทรงแบบไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นวงรีหรือเป็นสี่เหลี่ยมให้ยึดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นวงกลมไม่ต้องยึดนะครับ พอยึดเสร็จแล้วครับก็ยึดฝั่งขวาอีกนะครับ
หวายไม่พอ
นี่นะครับไม่เป็นแบบนี้นะฮะ ให้เราวาดแบบก่อนนะครับทุกครั้งนะครับที่ทำขอบปากหรือขอบก้นตะกร้าจะเป็นวงรีหรือจะเป็นสี่เหลี่ยม อะไรก็แล้วแต่นะครับให้ท่านวาดก่อนนะฮะแล้วก็ยึด แบบนี้นะครับ เพื่อขอบปากหรือขอบก้นตะกร้าของเราจะได้อยู่ทรงนะครับ พอแนวยิงเสร็จแล้วใช่ไหมครับต่อไปเรายกออกจากแบบนะครับ ตะกร้าของเราก็ได้อยู่ทรงนะฮะแบบนี้นะครับ